นางสาวภัทรศยานันท์ยีรำอายุ 31 ปีซึ่งเป็นผู้เสียหายและเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กชื่อว่าจอยสิริสุขโกมลได้โพสต์ภาพเข็มฉีดยาขนาด1 นิ้วอยู่ในเนื้อหมูซึ่งแม่ของเธอได้เอาเข้าปากไปแล้วแต่เคราะห์ดีที่คุณแม่คิดว่าเป็นกระดูกเลยคายออกมาก่อนจะกลืนลงท้องโดยได้ระบุในโพสต์ว่าโอ้โหไม่คิดว่าจะเจอด้วยตัวเองดูข่าวมาก็หลายครั้งเข็มฉีดยาในเนื้อหมูหัวแหลมมากแต่ที่เจอนี่คือลิ้นหมูนะซื้อหัวหมูต้มแบบหั่นแล้วขายเป็นขีดไม่รู้จะโทษใครดีเขียงหมูคนต้มหมูหรือคนขายที่หั่นหมูเป็นชิ้นๆแล้วไม่เห็นหรือไงประเด็นคือแม่กินเข้าปากไปแล้วด้วยดีนะนางนึกว่ากระดูกเลยคายออกมาก่อนถ้ากลืนลงท้องไปนี่ไม่อยากจะคิดเลยพอรอพรุ่งนี้คุณป้าร้านหัวหมูเดี๋ยวหนูจะไปขอพบนะคะ โดยนางสาวภัทรศยานันท์ยังได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าสำหรับร้านที่ตนไปซื้อนั้นเพิ่งเคยไปซื้อเป็นครั้งแรกและก็ไม่อยากเปิดเผยชื่อร้านเพราะว่าไม่อยากให้ร้านได้รับผลกระทบ ส่วนกรณีที่คนสงสัยว่าทำไมตอนกินไม่เห็นเนื่องจากว่าคนกินคือคุณแม่ของเธอเป็นผู้พิการทางสายตาจึงมองไม่เห็นก่อนที่จะเอาลิ้นหมูชิ้นดังกล่าวเข้าปาก อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน พลตำรวจตรีธนงทองประดับเพชรผู้บังคับการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์พิสูจน์หลักฐาน2พร้อมกับคณะให้การต้อนรับนายสุรศักดิ์ร่มรื่นและนายสมชายแก้วนุ่มรองนายกสมาคมสื่อมวลชนและนายประทักษ์พลชมชื่นคณะที่ปรึกษาสมาคมสื่อมวลชนศรีราชาที่เดินทางมามอบเจลล้างมือและถุงมือทางการแพทย์ให้กับทางหน่วยงานของกองพิสูจน์หลักฐานชลบุรีเพื่อนำไปใช้ในภารกิจต่างๆโดยได้ร่วมกันมอบสิ่งของและสนับสนุนเจลล้างมือจำนวน200ชุดพร้อมถุงมือทางการแพทย์เพื่อนำไปใช้ในงานภารกิจต่างๆเนื่องด้วยปัจจุบันเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยและยังไม่สามารถหยุดยั้งการแพร่ของเชื้อโรคเหล่านี้ได้ ดังนั้นทางหน่วยงานกองพิสูจน์หลักฐานซึ่งเป็นหน่วยงานด้านการตรวจสอบหาหลักฐานเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งต้องใกล้ชิดกับบุคคลต่างๆเป็นจำนวนมากทั้งแรงงานต่างด้าวหรืออาชญากรรวมถึงสถานที่เสี่ยงต่างๆซึ่งทางเจ้าหน้าที่ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตนเองตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเจลถุงมือยางรวมถึงหน้ากากอนามัยทั้งนี้ได้มอบเจลแอลกอฮอล์จำนวน200ชุดพร้อมถุงมือยางทางการแพทย์อีกจำนวน6กล่องเพื่อให้เจ้าหน้าที่นำไปใช้งานตามภารกิจต่อไป สมชายแก้วนุ่มรายงาน ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมอาสาสมัครเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่าจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นเรื่องที่ทางจังหวัดกำหนดเป็นวาระเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุช้างป่าโดยเฉพาะการบริหารจัดการภัยก่อนช่วงเกิดภัยที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวังและการแจ้งเตือนจึงได้มอบหมายกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร่วมกับหน่วยงานองค์กรและท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องจัดฝึกอบรมอาสาสมัครเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่าขึ้นรวมทั้งหมด15รุ่นครอบคลุม8อำเภอยกเว้นอำเภอเมืองและอำเภอแหลมสิงห์ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าจากสถิติที่ผ่านมาพบว่ามีจำนวนช้างป่าเพิ่มขึ้นในภาพรวมโดยทางจังหวัดได้ให้ความสำคัญกับปัญหานี้โดยมุ่งเน้นการแก้ปัญหา ได้วางหลักไว้ให้คนกับช้างอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัยทั้งสองฝ่ายโดยที่ผ่านมาอุทยานแห่งชาติและชาวบ้านได้รวมตัวกันจัดตั้งชุดเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่าเพื่อเป็นการแจ้งเตือนภัยและพบว่ามีช้างป่าเข้ามาหากินใกล้กับที่อยู่อาศัยของประชาชนเพิ่มขึ้นจึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดอบรมชุดเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าในหมู่บ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยช้างป่าเพื่อเป็นการลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จรัญ บรรยงเสนา รายงาน เมื่อช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาได้เกิดเพลิงไหม้ร้านค้าบริเวณปากทางเข้าบิ๊กซีสาขาสระแก้วซึ่งเป็นร้านค้าทั่วไปมีทั้งขายเสื้อผ้าอาหารเครื่องดื่มและอุปกรณ์ตกแต่งรถรวมทั้งสิ้นเกือบ 20 ร้าน โดยนายบอยพนักงานห้างบิ๊กซีซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าต้นเพลิงเกิดจากรถจักรยานยนต์ Honda Wave ที่จอดไว้บริเวณลานจอดที่อยู่บริเวณด้านหลังร้านค้าพร้อมกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งโดยเพลิงลุกไหม้บริเวณเครื่องยนต์ก่อนที่จะลุกลามไปติดผ้าใบหลังร้านค้าจากนั้นได้ลามเข้าไปติดยังพื้นที่ด้านในก่อนที่พนักงานจะแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองสระแก้วสนับสนุนรถดับเพลิงจำนวน2คันพร้อมกับระบบไฟส่องสว่างจากกู้ภัยสว่างสระแก้วช่วยกันสกัดกั้นเพลิงเอาไว้ได้โดยใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงขณะที่พันตำรวจเอกจิราวัฒน์ศรีพัฒนสิทธิกรผู้กำกับสภ.เมืองสระแก้วได้เดินทางลงไปยังจุดเกิดเหตุด้วยตนเองพร้อมกับกำชับร้อยเวรให้สอบพยานแวดล้อมอย่างละเอียด โดยพนักงานทางห้างบิ๊กซีที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่าต้นเพลิงเกิดจากรถจักรยานยนต์ที่จอดหลังร้านค้าซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์น่าจะเป็นพนักงานของโรงงานหรือห้างร้านบริษัทอื่นที่ต้องขี่รถมาจอดทิ้งไว้ที่ห้างบิ๊กซีจากนั้นนั่งรถโดยสารขนาดใหญ่จากบริเวณนี้ไปทำงานในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งจะเร่งสอบสวนสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน พลตำรวจตรีนันทวุฒิสุวรรณละอองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 2ฝ่ายปกครองอำเภอศรีมหาโพธิ์ร่วมกันแถลงผลการจับกุมนายภัทรดนัยหรือจรปทุมมาผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดปราจีนบุรีในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและมียาเสพติดไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย โดยระดมกำลังเข้าตรวจค้นในช่วงเช้าตรู่จำนวน3เป้าหมายในบ้านตำบลหนองโพรงร้านล้างอัดฉีดรถและบ้านเช่า2ห้องติดกันโดยทั้ง3จุดกระจายกันอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งผลการตรวจค้นพบกับนายภัทรดนัยปทุมมาผู้ต้องหาพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังแรกจากการตรวจค้นพบอาวุธปืนลูกโม่.38พร้อมกับกระสุนอีก9นัดรถจักรยานยนต์2คันสร้อยคอทองคำน้ำหนักรวมกว่า13บาทรถยนต์กระบะ2คันและรถยนต์เก๋งอีก1คันที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างร้านล้างอัดฉีดสมุดเงินฝากธนาคารอีกหลายเล่มรวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า 4,300,000 บาทซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดทางสำนักงานปปส.ได้ยึดไว้ทั้งหมดเพื่อนำไปตรวจสอบว่าได้มาจากการค้ายาเสพติดหรือไม่ อลงกรณ์ กุลกิติมานนท์รายงาน